สวัสดีครับผมนาย จี บี ในการผ่านโทจิ Special นะครับ แนะนำว่าให้เลือกเงื่อนไขตามนี้ก่อนเลย ส่วนตัวที่ใช้ผ่านนะครับผมบอกไปแล้วในชุมชนนะ มีน้องเมย์โมโมะครูใหญ่โจเขียวและมาฮิโตะ ซึ่งผมบอกตรงนี้ได้เลยว่าถ้าเพื่อนๆนับตัวหลักมาเต็มนะครับ มาฮิโตะนี่ไม่ต้องใช้เลย <laughs> เออ โจรับจบครับ โดย level skill เนี่ยนะครับ ถ้าอยากให้จบจริงเนี่ย น้องเมย์ skill หนึ่งเต็ม buff โมโมะครูใหญ่ก็เต็ม โจนี่สองกับสี่ต้องเต็มนะครับ ส่วนมาฮิโตะอย่าต่ำกว่าแปดก็พอ และเมมนะครับ สามารถใส่ตามนี้ได้เลยนะ ไม่มีใบไหนก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ โอเคผมก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันมาตลอดนะครับ ถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลย
ドイツを先にやるか。
เอาล่ะในการเล่นเนี่ยมาถึงนะครับ กดเมมทุกคนยกเว้นครูใหญ่ โมโมก็ buff ด้วย แต่ว่าครูใหญ่เนี่ยรอ buff turn สามนะ
ちゃって。
行くぞ。見えるかな？
バカ。
โอ้โห โทจิ แรงปุยมุย และใน turn สองเนี่ยจริงๆจะ skip นะ แต่ว่าให้ครูใหญ่กดเมมก่อนครับผม
ぶっ飛ばしちゃって。
見えるかな？
สวยครับกดจนเซ
終わりだな。
เออ
バカ。これで
ถ้าครูใหญ่ไปก่อนแบบนี้ ออกเข้าใหม่เท่านั้น ไม่ต้องเล่นต่อนะ เสียเวลา มา อีกรอบโทจิ
まずは削る。
รอบนี้ผมก็เปลี่ยนตำแหน่งยืนนะครับ ครูใหญ่มาด้วย แต่เอาจริงๆนะมันก็ไม่เกี่ยวเท่าไหร่หรอก <laughs> อ่าจริงๆล้วนๆจะโดนตีไม่โดนเนี่ย
手加減はしてあげるよ。
ぶっ飛ばしちゃって。
飛び込め。挨拶代わり。
バカ。バカ。
เฮ้ย รอบนี้ไม่โดนว่ะครูใหญ่ เออ แต่เดี๋ยวก่อนดู turn ต่อไป
見えるかな？
終わりだな。バカ。
ขอบใจโทจิกดไลค์ให้เลย <laughs> โอเคเริ่ม buff ได้เลยครูใหญ่
みんな頑張って。
では、教育の時間だ。
見えるかな？
終わりだな。終わりだな。
โอ้ดีนะครูใหญ่โดนแค่ครั้งเดียว <laughs> ใน turn สี่เนี่ยสำคัญมากนะครับ turn นี้น้องเมย์ต้องกางอาณาเขตให้ได้นะ ไม่แนะนำให้ช้ากว่านี้
領域展開。おわえて。
สวยน้องเมย์ตันไปดี
見えるかな？
ในอาณาเขตนะครับ กดหนึ่งยาวๆเลย ไม่ต้องคิดเยอะเจ็บคอเอ้ย ไม่ อันนั้นมันไม่ต้องพูดเยอะสิ เออ
時間だ。
邪魔すんな。
見えるかな？
バカ。天の逆。
อือหือ เกือบครูใหญ่ โมโม buff เลย โจก็กดเมมแล้วสองนะ เธอหน้าละตัดสิน
その程度？
バカが。終わりだな。
อืม ขอบใจโทจิ ถ้าครูใหญ่นะครับมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย การันตีจบแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm <laughs> เรียบร้อย โรงเรียนมหาเวทอีบอกแล้วว่าโจรับจบนะครับผม